สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ จี ที เอ ออนไลน์หรือในเซิร์ฟ MTA นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเมือง MAHACHON city เหมือนเคย ตอนนี้เขา re เซิร์ฟแล้วนะครับ ก็คือแบบ ล้างตัวแล้วก็ คือล้างทุกอย่างหมดเลยเล่นใหม่หมดเลย แล้วก็สมัครเล่นได้เลย โดยไม่ต้องขอ whitelist หรืออะไรนะครับ ก็ โหลดมาเล่นได้เลย แล้วก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้ อันนี้ผมสมัครไว้แล้วนะครับ ผมก็เลย เข้าสู่ระบบได้เลย นี่กดคลิกปุ๊บ รอสักแป๊บหนึ่ง เริ่มต้นเราก็จะมี รถ กากๆหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ส่วนสมัครใหม่เขาจะให้รถกระบะมา ใช้ สามสิบ วันสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอเค เดี๋ยวไปเบิกรถก่อนครับ อ่า นี่เบิกรถมาก็จะมีรถ รถเก๋งหนึ่งคัน นี่ก็เป็นรถเก๋งกากๆหนึ่งคัน <laughs> ที่ผมบอกกากๆคือสภาพครับ ดูสภาพเลย รถผุทั้งคันเลย อ่า อันนี้มีล็อกรถ มีคาดเข็มขัด แล้วก็มีสตาร์ทรถนะ เออ ประมาณนี้รถที่เขาแจกให้มา เอ่อ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองว่ามันสามารถเก็บของท้ายๆรถได้ไหม เดี๋ยวว่าจะลองไปทำงานสักงานหนึ่งแต่ ที่สำคัญเลยของเซิร์ฟนี้คือ แต่งรถนะ ว่าจะลองไปแต่งเอาคันนี้ไปแต่งรถรุ่นแต่งได้เปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่าผมก็ขับรถไปถึงอู่นะครับ นี่อู่แต่งรถก็จะมีนี่เข้ามาในโหมดของแต่งรถอันนี้รถกระบะสามสิบคันสามสิบสล็อต ก็อันนี้ลองเลยลองแต่งดูว่าจะแต่งอะไรได้มั่งปึ๊บ ไหนลองแต่งซิอันนี้เครื่องยนต์อันนี้อะไรอะลาย มีลายแล้วก็มีอะไรอ่ะอ่าอันนี้เป็นสีรถ ตัวถังไหนลอง ลอง ปรับแต่งหน่อยสิ ไม่ได้นะครับ ปรับสีปรับอะไรไม่ได้เลยเหมือนจะเป็น skin แบบแบบนี้เลย แต่งไม่ได้นะครับ <laughs> ผมต้องซื้อรถมาแต่ง อ่า งานที่เราจะมาทำอันแรกก็คือ งาน ขายไอศกรีมนะครับ ก็คือ เราต้องไปซื้อช้อนที่ตลาด ไอ้ตรงที่เรามาแรกเริ่มแรกเลยนะครับ ก็ มาก็กดตัว G ปั๊บแล้วก็รอให้มันโหลด แล้วก็กดตามตัวอักษรนะครับนี่เราได้ไอติมมาลูกหนึ่งแล้ว สำหรับไอติม จะใช้ไอติมสองลูกครับ แล้วจะได้ไอศกรีมหนึ่งกล่องนะครับ เออ นี่ อันนี้คือ ผมมา อ่า process ครับ ก็คือมาแพ็คไอติมที่ได้มาเมื่อกี้นี้ ผมตักมายี่สิบกว่าลูกนะ ก็ ไอติมหนึ่งกล่องใช้ ใช้ไอติมสองลูกนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเอาไปขายก่อน ครับ แล้วก็มาที่ตลาดร้านค้าตรงนี้นะครับ ในร้านก็จะมีจุดให้ซื้ออุปกรณ์นะครับ แต่เราจะขายของแล้วก็ มาที่กดขาย แล้วก็มาที่ไอติม แล้วก็กด เลือกจำนวนก่อนนะครับ ว่าเรามีกี่กล่อง เนี่ยอันนี้ผมมีเก้ากล่อง ก็ใส่ตัวเลขไปเก้ากล่องปึ๊บ อ่ะเลขเก้าปั๊บ แล้วก็กดขาย นิ่งหนึ่งก็จะได้ตังค์มานะครับ ก็ได้มา ทั้งหมดไม่กี่ร้อยบาท ครับ ใน ในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ยังมีอาชีพอีกหลายๆอาชีพนะครับ เออ เดี๋ยวไว้ ไว้ผมมา ทำคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ฝากเดี๋ยว มีคลิปต่อๆไปก็ฝากกดไลค์ รับชมด้วยครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆนะ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย <laughs> See you ครับ ไว้เจอกัน